เล็กดาวิกา แห่ง Take Guy Out นำทีมเปิดตัวรายการใหม่ Real Size Money รับกระแสความงามที่เรากำหนดเอง ในปีนี้วงการความงามและศัลยกรรมของไทยคึกคักมากถึงแม้จะเป็นกลุ่มธุรกิจ Red Ocean แต่ก็เป็นเทรนด์ตามแนวโน้มของการเติบโตสูงขึ้นในทุกปี จากการที่กลุ่มเป้าหมายหันมาสนใจและให้ความสำคัญกับการดูแลผิวพรรณรูปร่างของตนเอง และทำให้ก่อนหน้านี้วงการนางงามก็ได้ปลุกกระแสของเรื่อง Real Size Beauty นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์รายการที่จะนำเสนอผ่านออนไลน์ในชื่อ Real Size Money เพื่อแสดงจุดยืนให้สอดรับกับธุรกิจและอุตสาหกรรมความงามด้านการดูแลตัวเอง ให้รูปร่างดี หุ่นดี ศัลยกรรมเพื่อเสริมให้ตนเองสวยดูดีมากขึ้น เสริมความมั่นใจในชีวิต
ก็ผมดีใจมากๆนะครับที่เป็นตัวแทนของ เอมาร่า คลินิกที่ได้เป็นสปอนเซอร์หลักของรายการ Real Size Beauty นี้นะครับก็รู้สึกว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่สนุกนะฮะแล้วก็ได้เก็บความรู้เยอะแยะนะฮะแล้วก็ได้รับความได้รับฟังความเห็นต่างนะในโลกสมัยใหม่ในปัจจุบันนะครับก็ดีใจมากๆครับ อ่าจริงๆก็คือการใช้เงินในการแก้ปัญหาคือจริงๆผมมองว่าจริงๆอ่ะในปัจจุบันนะฮะมันไม่ใช่เรื่องที่ที่ผิดอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าเป็นสมัยก่อนมากๆตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะคนเหมือนจะอายมากๆในการใช้เงินเพื่อแก้ปัญหานะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าพอพอโลกมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆข้อมูลพัฒนาเรื่อยๆความคิดคนเริ่มเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆผมมองว่าจริงๆในการใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อให้เราพัฒนาหรือดีขึ้นมาแต่ว่าไม่คือแต่ว่ามันยังต้องมีจุดศูนย์กลางอยู่ระหว่าง Real Size Money กับ Real Size Beauty อย่างเงี้ยครับอ่าผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแล้วเป็นสิทธิเสรีภาพของทางคนไข้นะฮะหรือว่าอ่าผู้คนเองนะฮะว่าจะตัดสินใจในทางที่ไหนทางไหนนะครับแล้วซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่เราจะได้ฟังความคิดเห็นทั้งสองฝั่งอย่างจริงๆนะครับ โอ้ผมว่าได้เยอะเลยฮะได้ได้เยอะมากๆเลยคือคืออย่างแรกแน่ๆคือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้รับฟังมาก่อนอย่างคือตรงเนี้ยผมว่ารายการนี้จะเป็นศูนย์รวมรวมความคิดเห็นที่ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันอาจจะดราม่าแน่ๆอ่าแต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยผมมองว่าเราจะได้รับฟังความความคิดเห็นของทั้งสองฝั่งทั้ง Real Size Beauty ทั้ง Real Size Money ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้จริงๆอันนี้สิ่งแรกสิ่งแรกที่เราจะได้รับฟังแน่ๆครับสองคือเราจะได้รับความรู้อย่างถูกต้องอ่าเพราะว่าความรู้ทางการถูกต้องคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมหน้าอกการดูดไขมันการตัดหนังหน้าท้องการทำหน้าการเติมไขมันเราจะได้ความรู้เรื่องพวกนี้อย่างถูกต้องจริงๆนะฮะและแบบไม่น่าเบื่อด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าแค่สองประเด็นนี้ก็เป็นสองประเด็นที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้ฟังมากๆและผู้ดูมากๆเลยครับใช่ใช่ครับของของของมีทีมแพทย์เอมาร่าก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางในแต่ละด้านครับก็มีคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์มีคุณหมอคุณหมอผิวหนังนะฮะมีคุณหมอเฉพาะทางดูดไขมันนะก็จะมีในหลายๆในหลายๆท่านนะฮะก็จะมาเข้ามาร่วมเป็น เป็นกรรมการนะฮะในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยครับผม
จริงๆตั้งแต่ทราบมาว่ามีรายการนี้แล้วจะได้เป็นสปอนเซอร์คือติดตามมาก แล้วก็อุ้ยฝั่งไหนก็อยากอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เคยมีปรากฏการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนแบบบางทีบางทีบางอย่างเราคิดอยู่ในใจคนเดียวเออแล้วแบบเอ๊ะมันจะทำได้ไหมนะเราควรจะเปิดเผยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปางมองว่ารายการเนี้ยจะทำให้เปิดโลกหลายๆคนที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยบางอย่างมันผิดไปหรือเปล่านะการทำศัลยกรรมมันผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วปางมองว่า พอมีคนหลาย ๆ คนที่คิดเหมือนเหมือนกัน หรือว่ามีคนที่คิดเหมือนเราแล้วเขาได้แสดงออกมาว่าว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็นกระบอกเสียงของคนหลาย ๆ คนตรงนั้นด้วย ก็อยากจะฟังตรงนี้อะค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรายการที่สายสายสวยงามศัลยกรรม สายอยากแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะตรงสายแน่นอน
ยากยากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ Real Size Beauty น้องความมั่นใจในตัวเองอ่ะ มีเยอะ แต่ก็ทำมาเยอะด้วย <laughs> มันก็เลยต้องมาตีกันเองในตัวเองก่อนว่าเราจะอยู่ฝั่ง Real Size Beauty ให้ครอบคลุมยังไง ให้โน้มน้าวใจฝั่งนั้นยังไงอ่ะ มันจะเป็นยากตรงนี้ด้วย แต่แต่จะเชื่อว่ามันสนุกแน่นอน แล้วก็มันแน่นอน เพราะว่าฝีปากแต่ละคนก็ก็บอกแล้ว เออขนาดเป็นพิธีกรเองยังแบบ
เออ
ใช่ไหม
อันแน่นอนรอติดตามได้เลย รอชมเลยรอเจอได้เลย
อ่า
ค่ะ ในส่วนของเมย์นะคะ เมย์คิดว่ารายการเนี้ยแซ่บมากสนุกมาก ดูวันนี้ได้มาเจอแต่ละคนแล้ว โอ้โห จากการที่ไลฟ์สดแถลงข่าวไปแล้วแซ่บจริง ๆ ค่ะพี่ๆเออ
อันนี้คิดเรียกว่าน้ำจิ้มดีกว่า
น้ำจิ้ม
ใช่ appetizer main course ยังยังไม่มาถึงรอก่อน
เออ เนาะ
จริงๆแล้วว่าหนูอ่ะตอนเนี้ยทุกคนได้เห็นแล้วว่าฝีปากพวกเรากับรายการเนี้ยมันแบบมันแค่ไหน
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยอยากรู้มากว่าคนทางบ้านที่เข้ามา นี่คือยังไม่เปิดตัวนะคุณพี่นึกออกไหมนั้นเพราะนั่นหมายความว่ารายการนี้ยังไงก็ต้องแบบดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน
สมัครได้ที่ช่องทาง Facebook Page นะครับของ Emara Clinic นะครับก็เป็น S R Emara Aesthetic นะครับแล้วก็หรือว่าเป็นช่องทาง ไลน์ แอด S I Emara Clinic นะครับแล้วก็จะมีกฎกติกาอยู่ข้างในเพจอยู่แล้วนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับส่งเข้ามาเยอะๆนะครับก็จริงๆมันจะมีในเรื่องของการถ่ายทำก่อนห้ากรกฎาคมแล้วก็จะมีหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องวันวันวันเริ่มดูรายการเนี่ยอันนี้จะต้องติดตามอีกทีนึงนะครับหลังจากประกาศในเพจครับ